คลินิกที่ทำ Ulthera ได้เนี่ยมีเป็นร้อย แต่ที่ดีที่สุดสำหรับแม่มีแค่ The Demis เท่านั้นค่ะ แม่ศึกษามาเยอะมาก เพราะการย้อนวัยให้เป็นธรรมชาติเป็นตัวเราจริงๆอ่ะมันเป็นงานคราฟต์ ไม่ใช่ที่ไหนมีเครื่องก็ทำได้ The Demis เป็นคลินิกที่แม่มั่นใจที่สุด เพราะผิวของเราทุกคนมีสุขภาพที่แตกต่างกัน ที่นี่เขาวิเคราะห์โครงสร้างชั้นผิวและผสมผสานการรักษาเฉพาะบุคคล ทำให้ผิวเรายกกระชับและแข็งแรง ส่วนตัวแล้วแม่ว่ามันต่างจากการทำศัลยกรรม เพราะมันปลอดภัยไม่เสี่ยงสำหรับคนวัยเรา แล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ พอหมอทำเสร็จส่องกระจก แม่มีความสุขมาก เหมือนเราได้เห็นตัวเราเมื่อสิบปีที่แล้ว แม่เชื่อว่าวัยเราควรให้รางวัลกับตัวเอง พอเราดูเด็กลงมีคนทัก เราก็มีกำลังใจที่จะทำอะไรอะไรอีกหลายอย่าง ขอบคุณเพื่อนคนนี้มากค่ะ ที่ช่วยจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา The Demis ทำให้แม่สวยย้อนวัยได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ